พี่น้องครับ มากินตำบักหุ่งนำกันครับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งร้านพ่อใหญ่วอครับร้านเจวอ ส่วนนี้ก็เป็นบักหอยครับมื้อวานนี้ พาคุณเมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับไป ซื้อศาสตร์น้ำยายนางไปยามยายนางครับพอดีขากลับยายนางเพิ่นไปหาบักหอยเพิ่นได้แบ่งให้บอกว่าบ่เอาดอกยายเอาไปต้มรวดพะนะยายมีหลายอยู่ได้หลายอยู่พะนะบักหอยจะบักหอย น้องไหนบุครับ ก็เลยสิมาต้มกิน เป็นอย่างคือมานั่งกินอยู่ กลางแดดครับก็เพราะว่ามันหนาวพี่น้อง ปากแตกหมดแล้วเนี่ยปากแตกหมดแล้วเนี่ยหนาว เวลากินเขาเอิ้นกินตำบักหุ่ง ตากแดดครับพี่น้อง <laughs> มาเด้ออันนี้ผักขะแยงหลายพวกนี่ผักขะแยง ผักขะแยง ผักขะแยง กินได้อยู่นี่พี่น้อง ต้มบักหอยพี่น้อง ต้มบักหอย เจ้าใส่น้ำเด้อเอาแช่ไว้ ให้มัน คายขี้ดินออกครับ นัว นัวรสต้มใส่เกลือใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่ง ล้างหัวเราวิน้ำล้าง หอยเชอรี่พี่น้องครับเดี๋ยวต้องเอาตามันออกก่อนเด้อ ตามัน กินลงไปบ่ได้ครับตา มาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งตากแดดนำกันเมื่อกี้น่ะ เขากันครับกับบักหอย ต้องหาตามันดอก ตามัน มา อันนี้กินบ่ได้พี่น้องกินบ่ได้ นี่กินบ่ได้คือกัน กินได้อยู่ดอกมันบ่เบี้ยดอก แต่ว่าพ่อแม่บ่เคยพากิน <laughs> บักหอยจูบกับบักหอยเชอรี่กับบักหอยนาพี่น้อง สามบักหอยอยู่นี่ นี่เชอรี่ครับนี่ เชอรี่ นี่คือว่าวะ ตาออก นี่บักหอยนาพี่น้อง หอยนา หอยจูบหรือว่าหอยขม นี่ก็หอยนากันพี่น้อง กูบอกหอยเชอรี่ตัวนี้ ไม่ตายอยู่นี่ หอยบ้านเฮามีหอยเชอรี่ บักหอยจูบ บักหอยนา บักหอยปากกว้าง บักหอยกิบกี้ครับ แซ่บ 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 มันคือหนาวแท้ กินตากแดดนั่นน่ะ หนาวดีพี่น้องครับ สองมื้อแล้วครับ หนาวครับ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าถ่ายออกไปสิได้ยินเสียงอาจารย์คมเว้าบ่ เพราะว่าเสียงมันอาจสิจับเป็นน้ำแข็งครับ อาจสิกลายเป็นน้ำแข็ง พี่น้องบ่ได้ยินก็ได้ <laughs> อีกคำก่อนพี่น้อง มันบ่พีคือบักหอยขัวเด้ บักหอยน้ำน้ำ แต่บักหอยขัวนี่พีครับ พี่น้องครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ มันสิยาว อีกคำก่อน อีกคำก่อน ไปแล้วพี่น้อง มาที่ไหน บ๊ายบาย